หน้า 44 นะครับ อันนี้อธิบายตามหน้าไปเลยเนาะครับเนาะไม่ได้แบ่งเป็นหมวด หน้า 44 นี่เขาจะพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์ power loss ในสาย อ่ะโวลต์โวลต์น้อย โวลต์10 12 โวลต์24 โวลต์48 โวลต์ถ้าคุณใช้สายที่ต่างกัน ความยาวที่100ฟุต200ฟุต300ฟุตเนี่ยมันจะสูญเสีย แทนที่จะได้5จาก 500 วัตต์เนี่ยมันจะสูญเสียไป 41% 59% 68% เพราะฉะนั้น คุณอยากให้เปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้อยที่สุด คุณก็ต้องใช้สายเบอร์ใหญ่หน่อย ลวดเส้นโตหน่อยเห็นไหมครับ นี่ก็ 30 เมตร อันนี้ 60 เมตร 90 เมตร เหมือนกันจะ 12 โวลต์ 24 18เปอร์เซ็นต์การสูญเสียเหมือนกัน เพียงแต่สายเนี่ย สายที่ใช้เนี่ยเบอร์จะไม่เหมือนกันเท่านั้นแหละนะครับ อันนี้เป็นมิล อันนี้เป็นเบอร์ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้สายเบอร์ 4ทำ9ขด ผมก็จะใช้สายเบอร์3คูณ4 3เส้น เบอร์ 4 3คอ 3เส้นนะครับ ใช้สาย VCT ใช้สาย VCT จะเป็นสายอ่อน ถ้าผิดจากสายนี้ไปปุ๊บเป็นสายแข็งมั่งอะไรมั่งเนี่ย สายจะหักในหมดงั้นต้องใช้สายอ่อน ใช้สาย VCT 3คูณ4นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย หัวใจหลักเลยทำมาแทบล้มแทบตายเลยเนี่ย เสาก็อุตส่าห์ลงทุนออกอะไรเรียบร้อยปุ๊บถ้าคุณไม่ถ่วงใบพัดนะ3 วัน 7 วันไม่เกินเดือนหนึ่งพัง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องถ่วงใบพัดนะครับ การถ่วงใบพัด เวลาถ่วงเนี่ย เราจะใช้ดินน้ำมัน ใช้ดินน้ำมันหรือใช้เหล็กอะไรก็ได้ แต่ที่สะดวกสุดก็คือใช้ดินน้ำมัน เอามาแปะในตำแหน่งที่มันเบาสุดอะคำว่าเบาสุดคืออย่างนี้ ใบพัดเนี่ยมันจะชี้โดชี้เดชี้อะไรช่างหัวมันไม่ใช่ว่าตรงนี้เบาสุด ตรงนี้หนักสุดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่คือตำแหน่ง 12 นาฬิกาเห็นไหมครับ เขาจะชอบอยู่จะท่าไหนช่างเขา นี่คือตำแหน่ง 12 นาฬิกานี่คือตำแหน่งที่เบาสุด ตำแหน่งหนักสุดคือตำแหน่ง 6 นาฬิกาข้างล่างนี่นะชัดแล้ว ใบพัดจะชี้โดชี้เดท่าไหนก็ช่างของเขานั้นตำแหน่งที่เบาสุดคือตำแหน่ง 12 นาฬิกาแล้วก็เอาดินน้ำมันแปะไว้ หรือปากกาเมจิกขีดไว้ เอาดินน้ำมันแปะแปะแปะตำแหน่งที่หนักเนี่ย จนกว่ามันจะเคลื่อนที่มา เคลื่อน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  จนมาหยุดอยู่ที่บ่าย 3 โมงนะครับมาหยุดอยู่ที่บ่าย 3 โมง แล้วเราก็เอาดินน้ำมันตัวเนี้ย ไปชั่งน้ำหนัก ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเหล็ก นะมาตัดเป็นชิ้นเหล็ก แล้วก็ไปแปะตำแหน่งที่เราตัดนั่นแหละ หรือเราอาจจะหาตำแหน่ง ส่วนที่หนาๆของใบพัดตำแหน่งไหนก็ได้แชร์น้ำหนักออกไป แต่เวลากังหัน มันถ่วงหมุนมาที่บ่ายสามเนี่ย ตำแหน่งดำๆนี้นะครับ จะต้องอยู่ที่บ่ายสามโมง นะครับต้องหยุดนิ่งอยู่ที่บ่ายสาม แต่เหล็กเราจะมาแปะตรงนี้ส่วนหนึ่งแปะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็ได้นี่ก็แยกตำแหน่ง balance ไปนะครับ อันนี้ก็เรื่องการถ่วงใบพัด ก็เดี๋ยวดูใน เดี๋ยวผมจะมีคลิปการถ่วงใบพัดอะไรผมมีคลิป เดี๋ยวผมไปรวบรวมเปิดดู เป็นวันแหละครับมาอบรมก็เป็นวันเหมือนกัน14 15 10หน้า46อ่ะ เวลายังเหลือนะครับก็เอาหน้า47เนาะ หน้า47คุณจะทำเสาแบบไหนก็ได้ นะ แต่ สายเนี่ยจะต้องลอดออกมาจากโคนเสานะ สายที่เราจะร้อยเข้าไปในตัวเสา นะร้อยลงไปเรื่อยทะลุจะกี่ชั้นก็ช่างทะลุทะลุ แล้วมาโผล่ที่โคนเสาเพราะเวลากังหันหมุนรอบตัวเนี่ย สายจะได้ไม่ไปพันเสา เดี๋ยวมันจะหักมันจะขาด ใช้ก็สายก็ใช้สายอ่อน VCT 3x4 ผมใช้ประจำเลยซื้อไปเลย ลากสายยาวได้เป็น100 เมตรนะครับ3 เดือน6 เดือน3 เดือน6 เดือนเราก็ดูเราเป็นเจ้าของเราก็ดู หย่อนสายไว้ประมาณสักฟุต2 ฟุต ดูสายมันตีเกลียวไหมถ้าตีเกลียวปุ๊บเราก็ อาจจะทำเป็น terminal จุดขันน็อตอะไรไว้ก็ได้ใส่หางปลาไว้สำหรับคลายสายไม่ให้มันตีเกลียวไม่งั้นคุณจะต้องออกแบบใส่ slip link slip link ก็คือเหมือนตะขอ แปรงถ่านรูดแปรงถ่านอะนะครับตัวนั้นจะลงทุนแพงมากอันนั้นกังหันตัวหลายตังค์ เขาก็จะใช้ slip link ใช้แปรงถ่าน กังหันมันจะหมุนยังไงก็ช่างมัน มันจะหมุน360องศาหมุนวันละ100 รอบ1,000 รอบก็ช่างสายก็จะไม่ตีเกลียวเพราะมันมีแปรงถ่าน slip link รูดอยู่ที่ตัวกังหันแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นเราไม่ได้ทำสไตล์นั้นเราก็อาศัยแค่ เพราะกังหันนี่เราเป็นกังหันที่เราทำแบบชาวบ้านใช้กันเองแต่ประสิทธิภาพสูงนะครับ ตัวหลายตังค์เลยแหละ นั้นเราก็จะใช้วิธีเช็คเอาว่าสายมันตีเกลียวไหมถ้าตีเกลียวเราก็คลายจุด terminal หางปลาคลายสาย เราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะรู้เองว่า 3 เดือนมันตีเกลียว 6 เดือนมันตีเกลียว หรือปีหนึ่งคลายสายสักครั้งหนึ่งอย่างบ้านผมนี่10 กว่าปีแล้วไม่เคยคัดไม่เคยตีเกลียว ไม่เคยคลายเกลียวเขาเลย เพราะสาย VCT สาย VCT เนี่ยมันจะค่อนข้างแข็ง พอมันตีเกลียวไปเรื่อย10สัก5รอบ10รอบเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะบิดคืนตัวของมันเองนะครับ โอเคอ่ะหมดนี้เรื่องอะไร อ่ะอีกหน้าหนึ่งแถมอีกนิดนึง เมื่อกี้ charger วงจร charger หน้า 48 นะ 48 charger controller Charger controller ก็ไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาตามรายการนี้ได้เลยนะครับ ซื้อแล้วก็ใช้แผ่นอเนกประสงค์ เอามาต่อตัวนี้นะครับ ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ dummy load ตัวนี้ก็ใช้ลวดเตาไฟฟ้านะครับ ลวดทังสเตนเตาไฟฟ้า หรือใช้ resistor แบบไววาวก็คือแบบขดลวดจะเอาสัก100วัตต์500วัตต์อะไรก็แล้วแต่ ก็จะตัวแพงตัวเหมือนตัวใหญ่เหมือนสากแบบทำกับข้าวแหละ ตัวใหญ่มากนะครับ แต่ผมติดมา400-500ตัวเนี่ย ผมไม่เคยใช้ charger เลย ผมชาร์จใส่แบบตรงๆเลย ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว เราจะไปรีไปชาร์จ กรณีที่ใส่ charger คือกรณีที่ เราไม่ค่อยได้ใช้ นานๆ เดือนเรามาเที่ยวบ้านสักครั้งหนึ่งอันนั้นอ่ะสมควรใส่ชาร์จไม่งั้นเดี๋ยวแบตเตอรี่จะพัง หรือไม่ก็ใช้ charger ของโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับเลือกเอาแอมป์สูงๆหน่อยนะครับอันนี้หน้า 48 จบแล้วอ่ะเดี๋ยวต่อคลิปต่อไป